สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ มาดูช่างทาสีทาตู้ห้าเหลี่ยมหลุย ร.5ครับ เป็นตู้ห้าเหลี่ยมหัวโค้งครับ ลวดลายไทยครับ นี่ครับ ด้านบนทรงหัวโค้งครับ ขนาดของตู้มีความลึกอยู่ที่ 50 ครับ ความกว้าง1เมตร10เซนครับ ความสูงรวมหัว 2 เมตรครับ ตัวตู้เมตร90เซนครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักทองครับ มีลวดลายตั้งและก็มีลวดลายตามบานด้วยครับ เหมาะสำหรับเอาไปวางพระวางสิ่งของครับ วางโชว์เป็นตู้โชว์ได้เลยครับนี่ครับ ลวดลายไทยครับ แล้วก็มีลายตั้งด้วยครับ ใส่ข้อมะขามครับ นี่ครับถ่ายด้านข้างครับ ฝีมือของช่างปทุมนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ห้าเหลี่ยมหลุยร.5ครับ ก็คือตู้ห้าเหลี่ยมนะครับ นี่ครับทำจากไม้สักทองครับลวดลายสวยงามครับ ทาสีเนื้อไม้ด้านครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ถ่ายด้านข้างครับ มีลวดลายแล้วก็มีป้องอ้อยครับ ขาตุ่มครับ บัวคว่ำบัว นี่ครับบัวด้านล่างครับ แล้วก็บัวด้านบนนะครับ เป็นตู้ลักษณะทรงหัวโค้งครับ ทรงหลุยครับ นี่ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวก็ตัดกระจกก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราถ่ายตอนตัดกระจกมันจะมีเงาเยอะครับ มันจะไม่สวยครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิป ก่อนใส่กระจกมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ นี่ครับการเข้าปากไม้ลวดลายต่างๆ สวยงามครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบลวดลายครับ ใส่ลายไทยสวยงามครับ นี่ครับมีข้อมะขามครับ เป็นตู้ยกคิ้วนะครับ ตู้สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ยกคิ้วสวยงามครับสมัยก่อนไม่ได้ยกคิ้วแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านข้างครับ เป็นบานปีกนกครับโค้งปีกนกครับ ด้านหลังครับทำไม้จากไม้สักทุกชิ้นครับ ไม่มีไม้อื่นปนนะครับนี่ครับ เป็นไม้สัก ที่ตากแดดประมาณเกือบ2 เดือนครับ เป็นไม้สักแห้งครับ นี่ครับ สวยงามครับฝีมือปานีตครับ คนที่จะทำแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านงานมาเยอะเหมือนกันครับ อย่างน้อยก็ต้องผ่านการทำตู้มานานครับ ถ้าช่างใหม่ๆส่วนมากจะทำไม่ได้แบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สวัสดีครับ